ชักจะวุ่นๆกันแล้วนะตอนนี้ เห็นไหมครับ หลังจากที่มีการไปลงนามสันติภาพกันที่มาเลเซียเนี่ย เริ่มส่อเขาจะมีปัญหากันภายในประเทศ นี่อาจจะเป็นเรื่องที่ผมตกใจไปเองหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่ผมในฐานะคนที่จัดรายการเนี่ยผมก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ผมมีสิทธิ์ที่จะวิเคราะห์ ด้วยตัวเองคืออาจจะอาจจะเป็นเพราะผมตกใจด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบ แต่ที่แน่ๆนะครับมีคนคนหนึ่ง นั่นก็คือลุงลุงแม่ทัพแม่ทัพกุ้ง อดีตแม่ทัพภาคที่สองพลโทพูนสินพาดกลาง ได้ขึ้นเวทีไปพูดว่า ถึงวันแล้วหรืออย่างที่พวกเราจะต้องเตรียมตัว สิ่งที่พี่อยู่นั้นพี่เคยฝึกพี่เคยสอนน้องยังไง ขอให้น้องๆทหารที่อยู่ตรงที่นั้น ก็คือหมายถึงว่าทัพภาคสอง จงอย่าลืมสิ่งที่เราฝึกเอาไว้ เพราะว่าอีกไม่นาน เราจะต้องอะไรฮะเราจะต้องเตรียมความพร้อม ก่อนวันนั้นจะมาถึงซึ่งวันนั้นก็คือวันไหนวันไหนก็คือวันนั้น นั่นหมายความว่ายังไงครับหมายความว่า ท่านพูนสินเนี่ยอดีตแม่ทัพภาคที่สองเนี่ย ในฐานะที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบกเนี่ย ท่านยังไม่ได้วางมือนะครับท่านยังจะดูงานต่อไปเรื่อยๆและท่านเป็นเพื่อนร่วมรุ่น กับผู้บัญชาการทหารบก ซึ่งสมัยท่านเรียนเตรียมทหารนั้นแม่ทัพกุ้งเนี่ยอาจจะ อายุมากกว่าสักปีหนึ่งสองปี ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ที่เรื่องที่มันแปลกก็คือ แกเกษียณไปแล้วแล้วแกมาส่งสัญญาณคือวันนี้เนี่ยอะไรก็ไปคุมแกไม่ได้ แกเป็นนายทหารนอกประจำการ วินัยเนี่ยดำเนินการกับแกไม่ได้คือจริงๆแล้วกองทัพนะถ้านายทหารติดยศนายพลตรีเนี่ยคือติดยศนายพลเนี่ย ไม่สามารถดำเนินการทางวินัยทหารได้กับนายทหารชั้นนายพล แล้ววันนี้แกไม่ได้อยู่ในสถานะที่แกสั่งการอะไรได้แต่แกอยู่ในสถานะในที่ปรึกษาแสดงความเห็นได้ แล้วการแสดงความเห็นของบุคคลที่เกษียณอายุราชการไปไม่มีตำแหน่งแล้วเนี่ย ต้องระมัดระวังมาก ในการแสดงความเห็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงภายในประเทศ เรื่องของการเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แต่วันนี้แม่ทัพท่านออกอดีตแม่ทัพกุ้งท่านออกมาพูดว่า นะครับถึงรุ่นน้องทุกคน จงเตรียมความพร้อมก่อนวันนั้นจะมาถึงนั่นก็แสดงว่าอะไรครับแสดงว่า สิ่งที่รัฐบาลเนี่ยไปทำสัญญาอะไรกันเอาไว้ไปลงนามอะไรกันเอาไว้ จะเสียเปรียบหรือจะได้เปรียบอะไรไม่รู้อะแต่กองทัพไม่เล่นด้วยกับรัฐบาล นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเห็นไหมครับกองบัญชาการกองทัพไทยเขาก็มีเรียกประชุมแล้วเชิญสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาผบ.ตร.ก็ส่งผู้แทนไปร่วมประชุมแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์ว่าเรามีการเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์สำหรับการป้องกันเหตุต่างๆเกิดขึ้นเราเตรียมพร้อมแล้ว ไม่ว่าจะเป็น รถน้ำจากเทศบาลไม่ว่าจะเป็นรถลำโพง รถขยายเสียงนะครับรถควบคุมฝูงชนแม้กระทั่งตำรวจคอฝ กว่า หกพัน คน ทางตร.ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เตรียมที่จะจัดลงพื้นที่นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้สนใจอะไรกับรัฐบาลนะครับ คุณจะไปคุยก็ไปคุยแต่ในส่วนของกองทัพก็จะเอาแผ่นดินไว้ อะไรที่เป็นของคนไทยที่เป็นผืนแผ่นดินไทย อะไรที่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเคยไปเหยียบบนผืนแผ่นดินนั้น นั่นคือผืนแผ่นดินไทย หนองจานหนองหญ้าแก้ว วันนี้เนี่ย ไอการไปลงนามสันติภาพเนี่ยแม่งเป็นปัญหา สรุปแล้วพอลงตูมปุ๊บใครอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นเลย รอเจรจาในรอบถัดไป ผมถามว่าคุณเจรจากันมายี่สิบห้าปีมันยังไม่ได้ ยังไม่ได้อะไรสักอย่างเลย หาจุดลงตัวก็ไม่ได้หาจุดจบก็ไม่ได้ แล้ววันนี้คุณยังจะเจรเจรจากันอีก แล้วพอคุณไปลงนามเสร็จปุ๊บไอ้เขมรที่มันอยู่ตรงหนองจานตรงหนองหญ้าแก้วมันก็สบายเลยทีนี้ มันบอกว่าเรายุติกันหมดแล้ว และรอคณะกรรมการมาปักปัน รอคณะกรรมการมาดูกัน ตกลงไล่ไม่ได้แต่เผอิญ เมื่อสองวันที่แล้วกองบัญชาการกองทัพไทยได้เชิญประชุมนะครับ นะหน่วยขึ้นตรงทั้งหมดของบกททเนี่ย ก็เชิญประชุมกัน สรุปลงมติว่าหลังเสร็จสิ้นการประชุมนั้นจะมีการขยับ เราก็จะต้องจับตาดูว่าสรุปแล้วกองทัพจะว่าอย่างไรเพราะนี่ประชุมนี่เสร็จสิ้นน่าจะเสร็จสิ้นวันที่ยี่สิบแปดนี้ นะครับน่าจะเสร็จสิ้นวันที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด วันนี้ เราไปลงนามในวันที่ยี่สิบหกเหลืออีกสองวันคุณจะไปคุยอะไรกัน ตกลงไทยเสียเปรียบหรือได้ประโยชน์ แล้วทำไมทหารถึงออกมาหึ่มหึ่มว่าผมไม่ยอม อะไรที่เป็นของคนไทยเราต้องเอาคืนทั้งหมด อย่าลืมนะครับบ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้ว นะครับ พระมหากษัตริย์ พระราชินี สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชในขณะนั้นได้ นะครับพระราชดำเนินไปเหยียบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่เก้า พระองค์ทรงไปเยี่ยมเยียนประชาชนชาวเขมร สมเด็จพระนางเจ้าพระราชินีนาถนะครับ ก็ทรงเสด็จไปดูไปตรวจเยี่ยมคนเขมรสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชซึ่งปัจจุบันนี้พระองค์ทรงเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็เสด็จไปเยี่ยมด้วยเช่นกัน สละทรัพย์ส่วนพระองค์ทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ ช่วยเหลือคนเขมรที่หนีเขมรแดงมา แต่วันนี้ ไอ้พวกลูกหลานจันไรทั้งหลายที่จ้องจะยกแผ่นดินให้เขาเนี่ย ไอ้พวกนี้ ต้องจับแม่งมาตัดหัวเสียประจาน เอาสามชั่วโคตรก็พอ เห็นไหมครับ ไม่งั้นจู่ๆคนอย่างแม่ทัพกุ้งซึ่งพูดง่ายๆว่าไม่ได้มีอำนาจอะไรอยู่ในมือแล้วเนี่ย เป็นเพียงแค่ที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบกเท่านั้นเนี่ย ทำไมแกออกมาพูดเรื่องนี้ว่าขอให้น้องๆเตรียมความพร้อม ก่อนวันนั้นจะมาถึงนั่นหมายความว่าทหารเขาไม่ยอม แล้วผมฝากกองทัพไว้นิดนึงเถอะครับว่า ถ้าวันนั้นมันมาถึงเนี่ย ขอให้ประกาศกฎอัยการศึกทั้งประเทศ แล้วตามจับไอ้นักการเมืองชั่วๆไอ้นักการเมืองเลวๆผมเชื่อว่ากองทัพบกมีรายชื่อไอ้นักการเมืองเลวๆพวกเนี้ย ที่ยอมทรยศต่อชาติที่ยอมขายแผ่นดินให้กับเขมรเนี่ยที่ไปทำธุรกิจ call center scammer พวกนี้บ่อนการพนันโอเคไม่เป็นไร นะครับใครทำบ่อนก็เป็นก็เป็นเรื่องของเขาไอ้เรื่องบ่อนเนี่ยผมไม่มีปัญหา แต่ไอ้นักการเมืองที่ไปทำ call center scammer พวกนี้ ผมฝากให้ทหารจับตัวทีนะครับ ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ส่งศาลทหารครับ ลงโทษแม่งให้หนักๆเอามันมาประจาน ให้นักการเมืองรุ่นถัดไปจะได้ไม่มีใครกล้าทำว่าวันนี้ทหารของพระราชาทหารของประชาชน จะร่วมมือกันกับภาคประชาชนปกป้องผืนแผ่นดินไทยและอธิปไตยนี้เอาไว้ นะครับ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปสวัสดีครับ